คลิปนี้เราก็ยังอยู่กับการรีวิว Booster Pack ของการ์ดเกม Dinomaster เหมือนเดิมนะครับ หน้าตาของกล่องก็จะประมาณนี้ โดยในหนึ่ง box เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ซอง แล้วก็ในแต่ละซองเนี่ยก็จะมีการ์ดทั้งหมด สิบ ใบ ในคลิปนี้ก็จะเป็นซองจากชุด New Master เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้การ์ดอะไรบ้าง ในคลิปนี้เราก็จะเปิดเป็นฉลากสีน้ำตาลนะครับ นี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดจากฉลากสีน้ำตาล มาดูกันว่าเราจะได้แรงเงินหรือเปล่านะครับจากชุดนี้ ก็มาถึงซองสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับฉลากสีน้ำตาลนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Booster Pack การ์ดเกม dinomaster ชุด New Master ฉลากสีน้ำตาลนะครับ คลิปนี้เราก็ได้แลเงินมาใบหนึ่งนะครับ เป็น Life Cycle ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปหน้าเนี่ย เราจะเอากล่องไหนจากชุด New Master นะครับ มารีวิวให้ดูกันนะครับ